จังหวัดมหาสารคามตรวจสอบการกักตุนสินค้าตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 ค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมหาสารคามปลัดจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดและพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามนะคะได้ร่วมกันออกตรวจสอบผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะเพื่อสำรวจข้อมูลการกักตุนโภคภัณฑ์ตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อันเป็นโรคติดต่อร้ายแรงค่ะทำให้บุคคลบางกลุ่มถือโอกาสกักตุนโภคภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการป้องกันการระบาดของโรคและการรักษาโรคตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อประสงค์ให้โภคภัณฑ์ดังกล่าวนั้นขาดแคลนในท้องตลาดแล้วจึงนำออกขายในราคาที่สูงขึ้นทางกระทรวงมหาดไทยนะคะจึงต้องบังคับใช้พระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวและเพื่อให้การปฏิบัติงานในการสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถป้องกันแล้วก็ปราบปรามการกักตุนโภคภัณฑ์ต่างๆจังหวัดมหาสารคามค่ะจึงได้ออกประกาศเรื่องห้ามกักตุนสินค้าซึ่งเป็นยาเวชภัณฑ์อาหารน้ำดื่มหรือสินค้าอื่นที่จำเป็นโดยผู้ที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอาจมีความผิดตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับหรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งนี้หากผู้ใดพบการกระทำผิดต้องการแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามหมายเลขโทรศัพท์ 043-777-298 หรือสายด่วน 1567 หรือศูนย์ดำรงธรรมทุกอำเภอหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคามหมายเลขโทรศัพท์ 043-712-792 ค่ะ